เปิดประสบการณ์ครั้งแรกอีกครั้งก็คือการทำห้องละหมาด แน่นอนครับเอ่อเรื่องวัฒนธรรมและเรื่องศาสนาแตกต่างครับแต่เรามีความเข้าใจและมีความเคารพเป็นอย่างมาก อย่างเช่นเราได้นำคนที่นับถือศาสนาอิสลามมาทำการตรวจตามาเช็คว่าห้องเนี่ยถูกต้องตามหลักศาสนาของเขาหรือเปล่า นอกจากนั้นยังไม่พอครับเรายังพานักกีฬาและโค้ชของเขาไปชมว่าสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ยถูกต้องหรือไม่ก็ได้รับการ confirm และการยอมรับว่าถูกต้องแล้วก็ดีมากๆ ในทุกๆเย็นนะครับทีมชาติมาเลเซียเนี่ยจะรวมตัวกันละหมาดที่ห้องที่สโมสรได้ทำเตรียมไว้ให้ ทุกๆวันศุกร์นะครับผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าทางศาสนาอิสลามเนี่ยจะต้องรวมตัวกันไปที่มัสยิดนะครับทางสโมสรตะกร้อราชบุรีก็เลยไปติดต่อมัสยิดที่อยู่ในจังหวัดราชบุรี เพื่อพานักกีฬาทั้งหมดนะครับไปทำการละหมาดในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับก็เลยพานักกีฬาทุกคนเนี่ยเข้าไปทำการละหมาด ก็ได้มีโอกาสพานักกีฬาไปนวดที่ร้านนวด การนวดของเขาเราก็ไม่รู้ว่าวัฒนธรรมของเขาเป็นยังไง สิ่งที่เจอก็คือนักกีฬาบางคนเคร่งมากๆ ก็ต้องการให้แต่ผู้ชายนวด นักกีฬาบางคนไม่ถือมากก็สามารถนวดได้ โชคดีครับในที่ร้านนวดก็มีคนนวดเป็นมุสลิม ก็เลยทำให้ปัญหาต่างๆ ผ่านไปได้อย่างง่ายดายอีกหนึ่งสิ่งก็คือการนำช่างตัดผมมาตัดให้นักกีฬาภายในสโมสรนะครับ จริงๆ ทุกๆกลุ่มนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้อะไรเพียงแค่บอกเรามาครับ เราจะหามาให้สโมสรตะกร้อราชบุรียินดีต้อนรับทุกชาติมากๆ